ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคยก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันที่ 24 มีนาคมนะวันพฤหัสฟุตบอลโปรแกรมทีมชาติก็มาแล้วนะเริ่มมาแล้วนะจากที่เราไปเล่นบอลลีกวันเล่นบอลญี่ปุ่นมา 2 วันแล้ววันนี้บอลทีมชาติกลับมาแล้ววันนี้เลือกมา 4 คู่เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปทั้งหมดเลยนะเป็นโซนเพลย์ออฟนะหาอีก 3 ทีมเข้าไปในรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกที่กาตาร์นะตอนนี้โซนยุโรปได้ไป 10 ทีมและเหลืออีก 3 ทีมก็ต้องมาเพลย์ออฟกันวันนี้ 4 คู่ก็มีโปรตุเกสเจอกับตุรกี อิตาลีเจอกับนอร์ทมาซิโดเนียแล้วก็สวีเดนเจอกับเช็กแล้วก็เวลเจอกับออสเตรียนะเตะกันตี 2:45 ทุกคู่เลยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าคู่ไหนผมเลือกมาเป็นคู่เอก วันนี้ผมเลือกคู่นี้มาเป็นคู่ระหว่างโปรตุเกสเจอกับตุรกีนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของโปรตุเกสสนามเอสตาดิโอดาเกานะเป็นสนามเหย้าของ FC ปอร์โตเตะกันเวลาตี 2:45 เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทั้งหมดเลยว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับโซนยุโรปนะได้โควต้าไปฟุตบอลโลกที่กาตาร์13 ทีมตอนนี้ได้ไป 10 ทีมแล้วนะเหลืออีก 3 ทีมต้องมาเพลย์ออฟเพลย์ออฟก็จะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะกลุ่มละ 1 ทีมนะที่จะได้เข้ารอบกลุ่ม A ก็จะมีสกอตแลนด์เวลส์ยูเครนเจอกับออสเตรียนะเวลเจอกับ ออสเตรียวันนี้ใครชนะก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างสกอตแลนด์กับยูเครนสกอตแลนด์กับยูเครนนี่ยังกำหนดวันเตะไม่ได้นะเพราะยูเครนยังมีปัญหาอยู่วันนี้ก็เป็นเวลกับออสเตรียแข่งกันก่อนนะและใครชนะก็จะเข้าไปรอแล้วก็ต้องดูว่าสกอตแลนด์กับยูเครนจะว่างไปลงสล็อตวันไหนเนาะก็เดี๋ยวต้องดูกันสำหรับคู่นี้ ส่วนสาย B ก็จะมีสวีเดนเช็กรัสเซียแล้วก็โปแลนด์ รัสเซียนี่อย่างที่เรารู้ๆกันนะก็โดนแบนจากฟุตบอลไปเรียบร้อยแล้วนะอยู่ดีๆก็ซวยไปเลยสำหรับนักเตะรัสเซียโปแลนด์นี่ส้มหล่นเลยนะเข้าไปรอเจอคู่ระหว่างสวีเดนกับเช็กเลยโปแลนด์ก็ได้เข้ารอบอัตโนมัติเลยนี่คือส้มหล่นนะไม่ต้องแข่งให้เหนื่อยเลยไปเจอผู้ชนะระหว่างสวีเดนกับเช็กอันนี้คือกลุ่ม B นะก็คือเข้ากลุ่มละทีมอ่ะก็เหมือนเล่นรอบรองชนะเลิศนะก็4ทีมแล้วก็เข้าไปชิงกันและใครได้ที่1ก็จะได้ไปฟุตบอลโลกส่วนที่น่าสนใจคือผา C นะผา C ก็จะมีอิตาลีโปรตุเกสแล้วก็นอร์ทมาซิโดเนียแล้วก็ตุรกีวันนี้อิตาลีเจอกับนอร์ทมาซิโดเนียแล้วก็โปรตุเกสเจอกับตุรกีนะใครชนะก็จะเข้าไปชิงกัน1ทีมนะก็ได้โควต้าเหลืออีก3ทีมเท่านั้นนะสำหรับโซนยุโรปวันนี้ คู่ของเราเป็นโปรตุเกสเจอกับตุรกีเนาะที่ผมจะเอามาคุยกัน โปรตุเกสเจอกับตุรกีวันนี้เล่นกันที่สนามดาเกานะสนามของปอร์โตอุณหภูมิ 12 องศาแล้วก็คาดว่าจะมีฝนด้วยนะดูจากพยากรณ์อากาศ Head to Head ของคู่นี้กันก่อนเจอกันมาไม่เยอะนะเจอกันมา2ครั้งในปี 2000 แล้วก็ 2008 ต้องย้อนกลับไปค่อนข้างไกลเลยนะเกือบ 20 ปีที่แล้วเป็นโปรตุเกสชนะได้ทั้ง2นัดเลยนะโปรตุเกสชนะ 2-0 2-0 ทั้ง2นัดเลยเล่นในบ้านของโปรตุเกสทั้งหมดนะยังไม่เคยเล่นในบ้านของตุรกีแล้วนัดนี้ก็ยังเล่นในบ้านของโปรตุเกสอีกด้วยเนาะ มาดูฟอร์ม6แมตช์ล่าสุดของทั้ง2ทีมกัน ทางโปรตุเกส6แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้2นัดล่าสุดนี่แพ้เซอร์เบียนะทำให้เซอร์เบียเข้ารอบเป็นอันดับ1นะเข้ารอบอัตโนมัติในรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกนะโปรตุเกสถึงต้องตกลงมาเพย์ออฟนะก็ถ้าโปรตุเกสเล่นแค่เสมอนัดนั้นจำได้เลยนะถ้าโปรตุเกสแค่เสมอก็เข้ารอบเป็นที่1แล้วแต่ดันไปแพ้นะก็เลยต้องมาเพย์ออฟแล้วเพย์ออฟอันตรายเลยมาอยู่กับอิตาลีด้วยนะก็อันตรายเลยสำหรับโปรตุเกสโปรตุเกสฟอร์มก็โดยรวมก็ถือว่ายังไม่แย่เท่าไหร่นะเพียงแค่2นัดหลังสุดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเจอไอร์แลนด์เสมอ 0-0 แล้วก็ไปแพ้เซอร์เบีย 2-1 ก่อนหน้านั้นก็ชนะหมูลักเซมเบิร์กมา 5-0 ชนะอาเซอร์ไบจานมา 3-0 ชนะไอร์แลนด์ 2-1 แล้วก็แพ้เบลเยียมไป 1-0 นะอันนี้คือฟอร์มของโปรตุเกสดูแล้วก็ไม่ดีไม่แย่นะจะว่าดีก็ไม่ใช่นะเพราะว่าชนะนี่ก็ชนะแบบ ชนะไอร์แลนด์อย่างเงี้ยชนะอาเซอร์ไบจานชนะลักเซมบูร์กแต่ว่าเจอไอร์แลนด์นี่มีเสมอ 0-0 ด้วยนะแล้วก็นัดสุดท้ายมาแย่หน่อยนะแพ้เซอร์เบียต้องมาเล่นเพย์ออฟเลยส่วนทางตุรกี 6 แมตช์ล่าสุดนี้ตุรกีชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะนัดล่าสุดก็ชนะมอนเตเนโกรทำให้เบียดมอนเตเนโกรเข้ามาเพลย์ออฟได้นะก่อนหน้านั้นก็ชนะยิบรอลตา 6-0 ชนะลัตเวีย 2-1 เสมอนอร์เวย์ 1-1 แพ้ ฮอลแลนด์ไป 6-1 แล้วก็ชนะยิบรอลตา 3-0 ก็ฮอลแลนด์ในกลุ่มนี้ก็ฮอลแลนด์เข้าเป็นที่ 1 ก็เข้าเป็นอัตโนมัตินะตุรกีก็เข้ามาเพย์ออฟเบียดมอนเตเนโกรนัดสุดท้ายเลยนะมาเพย์ออฟได้นี่คือฟอร์มของทั้ง2ทีม เดี๋ยวมาดูประตูได้เสียกันหน่อยสำหรับโปรตุเกส 12 แมตช์ล่าสุดนี้ยิงได้ 24 เสีย 13 ก็เฉลี่ยก็ค่อนข้างดีนะเฉลี่ยยิงได้นัดละ 2 แล้วก็เสียนัดละ 1 ส่วนทางฝั่งตุรกี 13 นัดนี่ยิงได้ 28 เสีย 24 ประตูได้นี่เยอะกว่าทางโปรตุเกสนะเห็นศูนย์หน้าตุรกี no name no name นะแต่ว่ายิงได้เยอะกว่าทางโปรตุเกสอีกแต่ว่าประตูเสียค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะสำหรับตุรกี 13 แมตช์นี้เสียไป 24 ลูกก็เฉลี่ย 1.85 ลูกต่อนัดเลยเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นของนัดนี้กันมาเริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนนะทางฝั่งโปรตุเกสนี่มีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะดูจากรายชื่อแล้วลูเบนเนเวสเจ็บนะแล้วก็จูอัลกอนเซโลเรนาโตซานเชสเจ็บนะไอ้นี่คือ ตัวหลักทั้งนั้นเลยก็มีเปเป้นะน่าจะติดโควิดนะขึ้นเครื่องหมาย question mark อย่างนี้น่าจะติดโควิดจูเอากอนเซโลกับเรนาโตซานเชสนี่ตัวหลักอยู่แล้วลงสนามไม่ได้นะเนื่องจากโดนแบนแล้วก็ลูเบนเนเวสจากวูฟนี่ก็เจ็บลงสนามไม่ได้ส่วนทางตุรกีนี่ไม่มีตัวเจ็บตัวแบนเลยนะฟิตพร้อมลงสนามทั้งหมดเดี๋ยวมาดู11ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กันทางฝั่งโปรตุเกสเป็น 4-4-2 นะ โกเป็นลุยปาติซิโอนะเซนเตอร์ใช้ดาโลลงมาแทนทางเปเป้นะแล้วก็ลูเบน ดิอาสก็ลงสนามไม่ได้นะในวันนี้ก็จะเป็นดิอาโลเจอกับคู่กับโจเซฟฟอนเต้นะกองหลังตัวเก่าเลยนะทางฝั่งซ้ายเป็นเกเรโลทางฝั่งขวาเป็นดิเอโกดาโลนะมิดฟิลด์ตรงกลางเจ้ามูเตนโยมายืนคู่กับวิตินยาแทนลูเบนเนเวสที่เจ็บไปนะทางฝั่งซ้ายมิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายเป็นดิเอโกโจตาทางฝั่งขวาเป็นฟาบิโอซิวาข้างหน้าก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็จูเอาเฟลิกนะไม่มีชื่อของบูโน่เฟอร์นันเดสนะที่ฟอร์มไม่ค่อยดีสำหรับแมกับแมนยูนะวันนี้น่าจะโดน drop เป็นตัวสำรองไม่ได้เจ็บนะสำหรับบูโน่เฟอร์นันเดสแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นตัวสำรองในนัดนี้ 4-4-2 ของโปรตุเกสส่วนทางฝั่งตุรกี 4-2-3-1 นะโกเป็นคาเกอร์นะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นดิมิเล่าคู่กับโซยุนคูนะทางฝั่งซ้ายเป็นเออร์กินทางฝั่งขวาเป็นเซลิกมิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเป็นออสเดอร์มากับคุกคูนะตัวลุกเป็นอัตกุกลูแล้วก็คันฮาโนกลูนะแล้วก็โอมูแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าก็เป็นบูริยิวมัตนะศูนย์หน้าตัวเก๋าจากลิวนะนี่คือ11ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในนัดนี้ของทั้ง2ทีมเดี๋ยวเรามาดูราคากันหน่อย ราคาวันนี้ให้โปรตุเกสเจ้าบ้านมาต่ออยู่ลูกครึ่งนะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกครึ่งควบ3เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ช่อง Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนเนาะวันนี้ช่อง Soccer Sniper เลือกไปทางทีมเยือนตุรกีนะเพราะดูจากตัวผู้เล่นแล้วมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยทางโปรตุเกสนะไม่มีทางบูโน่เฟอร์นันเดสไม่มีจูเอากอนเซโลไม่มีทางลูเบนดีแอสแล้วก็เปเป้นะตัวหลักทั้งนั้นนะลงสนามไม่ได้เลยในนัดนี้ก็น่าจะสูสีกับตุรกีขึ้นมานะวันนี้เล่นในบ้านก็จริงแต่ยังว่านะบอลนัดเดียวอ่ะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะและตุรกีก็คือ ใส่เต็มที่นะและตุรกีไม่มีตัวเจ็บตัวแบนนะมีตัวพร้อมลงสนามแล้วก็ตัวสำรองพร้อมเปลี่ยนเกมได้ตลอดนะสำหรับตุรกีอาจจะแพ้แหละสำหรับตุรกีแต่ว่าไม่น่าแพ้ถึงขั้น2ลูกนะอาจจะแพ้สูสี 2-1 1-0 อะไรประมาณนี้นะโปรตุเกสช่วงหลังๆจากที่ดูสถิติเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ2นัดหลังนี่มีเสมอ 0-0 แล้วก็มีไปแพ้เซอร์เบีย 2-1 ผิดกับทาง ตุรกีที่เพิ่งชนะมอนเตเนโกมานะวันนี้ตุรกีเป็นรองก็จริงแต่เป็นผมว่ามองแล้วเป็นรองไม่เยอะนะแนวรุกของตุรกีก็น่ากลัวนะคานาโลกูแล้วก็ทางบูริยูมัสก็ยังพร้อมที่จะล่าตาข่ายนะส่วนเซนเตอร์แบ็ก2ตัวของทางโปรตุเกสก็เป็นตัวสำรองทั้งคู่เนี่ยตรงนี้อันตรายเลยนะเกมรุกของโปรตุเกสอาจจะดีจริงนะแต่ว่า วันนี้เจอตุรกีผมว่าตุรกีมาสู้ขาดใจอะราคาลูกครึ่งนี่ผมมองว่าแพงเกินไปนะวันนี้เลือกให้ลองทางตุรกีทีมเยือนเดี๋ยวมาดู3คู่ที่เหลือกัน คู่ที่2เป็นอิตาลีกับนอร์ทมาซิโดเนียนะก็คู่นี้ใครชนะก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างโปรตุเกสกับตุรกีในคู่แรกที่คุยไปเมื่อกี้นะอิตาลีกับนอร์ทมาซิโดเนียเจอกันมา2นัดนะเป็นอิตาลีนัดที่แล้วนะเป็นปี 2017 เลยอิตาลีชนะอิตาลีเสมอ 1-1 นะแล้วก็ก่อนหน้านั้นมีชนะไป3-2 ก็เรียกว่า2นัดหลังนี่มีชนะ1กับเสมอ1นะชนะไม่ขาดนะสำหรับอิตาลีนัดล่าสุดนี้เสมอกันมาด้วยนะ ส่วนฟอร์มหลังสุดของอิตาลี2นัดล่าสุดนี้ไม่ดีนะ2นัดล่าสุดนี้เสมอมาหมดเลยเสมอสวิตกับเสมอไอร์แลนด์เหนือนะแต่มาซิโดเนียเนี่ย2นัดล่าสุดนี้ชนะมาทั้ง2นัดเลย นอร์ทมาซิโดเนียชนะไอซ์แลนด์ไป3-1แล้วก็ชนะอาร์เมเนียไป5-0ดูผิวเผินนี่อิตาลีดีกว่าเยอะนะแต่ว่านอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยจากสถิตินะ2นัดหลังเนี่ยนะยิงไป8ประตูเลยนะไม่ใช่หมูนะสำหรับนอร์ทมาซิโดเนียในชั่วโมงนี้ส่วนอิตาลีนี่ก่อนหน้านี้เคยเล่นบอลสนุกสนุกแต่ตั้งแต่เคียซ่าเจ็บไปเนี่ยก็คือเกมรุกของอิตาลีนี่ค่อนข้างฝืดเลยนะชิโรอิโมบิเล่ก็ยิงไม่ค่อยได้นะข้างหน้าอินซิเย่ก็ฝืดมากกับทางนาโปลีนะวันนี้ก็ราคาอิตาลีมาต่อ2ลูกเลยผมมองว่าราคาค่อนข้างแพงอ่ะวันนี้อิตาลีเล่นน่าจะพอแค่ประคองประคองเข้ารอบนะอาจจะชนะไม่ขาดนะหรือว่าโอกาสลุ้นเสมอก็มีนะมาซิโดเนียชั่วโมงนี้ไม่กลัวใครเลยนะเจออิตาลีก็ได้นะเพราะว่าเจอทางไอซ์แลนด์ก็ชนะไป 3-1 อาร์เมเนียชนะไป 5-0 2 นัดหลังยิง 8 ประตูเลยเกมรุกของมาซิโดเนียไม่ขี้เหร่เลยส่วนอิตาลีเกมรุกค่อนข้างฝืดนะแต่ละตัวตอนนี้ที่ลงสนามได้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้อิมโมบิเล่กับอินซิเย่ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ยิงไม่ได้เลยตรงกลางกองหลังอาจจะดีกว่าเยอะแหละแต่ว่า ข้างหน้าของอิตาลีน่ะมันยังไม่ค่อยดีนะตอนนี้ชื่อชั้นดีแต่ว่าฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วก็อย่างที่เรารู้เนาะอิตาลีเป็นบอลเน้นผลอยู่แล้วนะก็วันนี้น่าจะเน้นพอประคองตัวเอาชนะเข้ารอบก่อนแหละนะบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกคู่แหละนะบอลนัดเดียวเล่นกันเหมือนบอล ถ้วยนะชิงเหลือนัดเดียวแล้วนะใส่กันเต็มที่แน่นอนนอร์ทมาซิโดเนียเป็นรองแต่เป็นรองไม่เยอะวันนี้ต่อ2ลูกนี่โอ้โหจะยิงขาด 3-0 4-0 ผมว่ายากนะเจอกับมาซิโดเนียในชั่วโมงนี้วันนี้อิตาลีต่อ2ลูกผมให้เลือกลองไปทางนอร์ทมาซิโดเนียนะ คู่ที่3เป็นสวีเดนเจอกับเช็กนะคู่นี้ใครชนะก็จะได้เข้าไปพบกับโปแลนด์ Head to Head ของคู่นี้3แมตช์หลังสุดนี่ทาง สวีเดนเหนือกว่านิดๆนะสวีเดนชนะ1แล้วก็เสมอกัน2ครั้งนัดล่าสุดนี้เพิ่งเสมอกันมา 1-1 นู่นเลยปี 2016 ฟอร์มหลังสุดของสวีเดนไม่ดีเลยนะหลังสุดของสวีเดนนี่คือชนะ2แพ้ไป3นะ5นัดหลังสุดนะส่วนทางฝั่งเช็คเนี่ย5นัดหลังสุดนี่ชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครเลยฟอร์มหลังสุดนี่ดูเช็คจะดีกว่าพอมาดูทางตัวผู้เล่นเช็คกับสวีเดนวันนี้ตัวเจ็บของทางสวีเดนเนี่ยจะมีสลาตันนะลงสนามไม่ได้แล้วก็เอมิลคราฟแบ็คขวาจากทางนิวคาสเซิลลงสนามไม่ได้นะก็จะเป็นกองหลัง1ตัวแล้วก็ข้างหน้าเป้าอีก1ตัวส่วนทาง เช็คนี่ก็คือ ลงสนามได้เกือบครบนะยังมีวลาดิเมียร์คูฟาวกับมาติอัสวีด้านี่นะต้องเช็คฟิตแต่ว่าคาดว่าน่าจะได้ลงนะคูฟาวเนี่ยก็เป็นทางวิงทางฝั่งขวาวีด้าก็เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแต่ไม่มีวีด้าไม่เป็นไรนะเพราะว่าเช็คยังมีพาทริกชิกอยู่นะเป็นศูนย์หน้าฟอร์มแรงจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะวันนี้ก็น่าจะพร้อมลงสนามเกือบทั้งหมดนะสำหรับเช็คผิดกับทาง สวีเดนขาดสลาตันแล้วก็เอมิลคราฟ2ตัววันนี้ดูตัวผู้เล่นนี่สูสีกันเลยนะข้างหน้าของเช็คนี่ผมมองว่าน่ากลัวกว่านะมีทั้งปีเซกแล้วก็มีทั้งพาทริกชิกนะข้างหน้าของสวีเดนวันนี้ก็เหลือแค่อีซักตัวเดียวนะไม่มีทางสลาตันอิบราฮิโมวิชวันนี้ราคาเปิดมาให้สวีเดนเจ้าบ้านต่ออยู่ครึ่งลูกบอลนัดเดียวเหมือนสองคู่ข้างบนนะผมมองว่าเช็คน่าจะไปสู้ได้เลยวันนี้โอกาสเสมอค่อนข้างสูงนะเสมอในเวลาค่อนข้างสูงนะถ้าเสมอในเวลาเนี่ยก็จะเล่นกันให้รู้ผลไปเลยนะก็จะต่อเวลายิงจุดโทษกันเลยสำหรับเพย์ออฟรอบนี้วันนี้เช็คมาไม่เป็นรองเลยนะตัวผู้เล่นดีกว่าฟอร์มดีกว่านะ สวีเดนอาจจะได้เปรียบความเป็นเจ้าบ้านนะสวีเดนถึงต่อครึ่งลูกแต่วันนี้ผมมองว่าเช็คไม่เป็นรองได้เปรียบความเป็นเจ้าบ้านของสวีเดนอาจจะได้เปรียบนิดๆแต่ฟอร์มการเล่นโดยรวม ตัวผู้เล่นโดยรวมนี่เช็ค ดูดีกว่านะวันนี้ผมให้ลองเช็คนะสวีเดนต่อครึ่งลูกนะผมให้ลองเช็คส่วนคู่สุดท้ายเป็นเวลเจอกับออสเตรีย คู่นี้ใครชนะจะไปเจอผู้ชนะระหว่างยูเครนกับสกอตแลนด์นะแต่ว่ายูเครนกับสกอตแลนด์อย่างที่บอกไปนะยังไม่รู้ว่าจะไปเตะกันวันไหนก็ผู้ชนะคู่นี้ก็ไปยืนรอก่อนนะสำหรับเวลกับออสเตรีย Head to Head ของคู่นี้5แมตช์หลังสุดนี่สูสีกันนะเป็นเวลชนะได้2เสมอกัน1ครั้งแล้วก็เป็นออสเตรียชนะได้2นัดล่าสุดเมื่อปี 2017 นะเป็นเวลชนะได้1-0ก่อนหน้านั้นก็มีเสมอกัน 2-2 เวลชนะ 2-1 ออสเตรียชนะเนี่ยต้องย้อนไปนู่นเลยปี 2005 นะก็คือช่วงหลังๆเนี่ยเป็นเวลทำได้ดีกว่านะมาดูฟอร์มหลังสุดของทางเวล5แมตช์หลังสุดของเวลนี่ไม่แพ้ใครเลยนะชนะ2เสมอ3นัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับเบลเยียมมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับเวลส่วนออสเตรีย5แมตช์หลังสุดนี่ชนะ3แล้วก็แพ้ไป2นะนัดล่าสุดนี้ชนะมอนโดวาสมันน้อยนะมา4-1แต่ก็ยังไม่เพียงพอในการเข้ารอบนะ สายนี้ก็เป็นทางเดนมาร์กเข้ารอบไปนะทางอันดับ1นะเป็นออสเตรียอันดับ2ออสเตรียก็ลงมาเตะเพย์ออฟเจอกับเวลในวันนี้ขยับมาดูทางตัวผู้เล่น ออสเตรียวันนี้มี อาการบาดเจ็บอยู่4ตัวเลยนะมีลูบิชิกกีลิตทิมเมลแล้วก็ลีแอนฮาร์ดนะลงสนามไม่ได้ส่วนทางเวลนี่พร้อมลงสนามได้ทั้งหมดอาจจะต้องมีเช็คฟิตแกเรตเบลนิดๆนะดูตัวของเวลเนี่ยข้างหน้าของเวลก็จะมีอนาโตวิชนะที่เราพอรู้จักกันและข้างหลังก็จะมีดาวิดอาราบ้านะกัปตันทีมส่วนทางเวลนี่เราจะรู้จักกันเยอะมากกว่านะก็จะมีทั้งข้างหน้ามีแกเรตเบลมีดานิเอลเจมส์นะตรงกลางมีอารอนแรมซี่นะกองหลังก็มีทาง โรเบิร์ตกับเนโกวิลเลียมนะก็ชื่อจะคุ้นหูกับทางเรามากกว่านะที่เราดูบอลพรีเมียร์ลีกมาเยอะๆนะทางเวลวันนี้ราคาเปิดมาเสมอนะคู่นี้ฟอร์มสูสีอะไรก็สูสีหมดนะแต่ราคาเปิดมาเสมอผมมองว่าออสเตรียเนี่ยมีตัวเจ็บ4ตัวนะแล้วก็เวล มีตัวผู้เล่นครบนะต้องเช็คฟิตแกเรตเบลตัวเดียวแล้วก็วันนี้ได้เปรียบการเล่นในบ้านด้วยนะวันนี้ผมเลยเลือกไปทางเจ้าบ้านเวลนะน่าจะมีภาษีดีกว่านะสถิติอะไรมันสูสีหมดแหละแต่ว่าตัวเจ็บของทางออสเตรียวันนี้เยอะแล้วก็ทางเวลได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะวันนี้ก็เลยเลือกเจ้าบ้านเวลดีกว่านะคู่นี้ราคาเสมอนะผมเลือกเวลมาสรุปกันอีกที4คู่คู่แรกนะโปรตุเกสเจอกับตุรกีโปรตุเกสต่ออยู่ลูกครึ่งผมให้ลองทางตุรกี คู่ที่2อิตาลีเจอกับนอร์ทมาซิโดเนียนะอิตาลีต่อ2ลูกผมให้ลองนอร์ทมาซิโดเนียคู่ที่3สวีเดนเจอกับเช็ก สวีเดนต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ลองเช็คคู่สุดท้ายเวลเจอกับออสเตรียราคาเสมอนะผมให้ไปเล่นทางบ้านเจ้าบ้านนะเวลก็จะมีตุรกีนอร์ทมาซิโดเนียเช็กแล้วก็เวล สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะก็ add เข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะก็อยากทราบ ทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีว่ามีความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะส่วนช่องทางในการติดตามผมก็มีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลยนะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ